สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะตอน กำลังจะออกไปเที่ยวกับพี่ใบหม่อนค่ะ ค่ะกันจะไปวัดกันนะคะ วันนี้จะไป ไหว้พระ โอ้โหเดินเร็วมากเลยพี่หม่อน ทำไมเจ้าเดินเร็วแท้ เดินไวๆเนาะ นั่งรถไฟฟ้าเหมือนเดิม <laughs> ลำบาก ลำบากตรงขึ้นกระไดเลื่อนนี่แหละ จะไปเจอที่วัดนะคะ ไม่รู้ว่าจะไปวัดไหนกัน ก็ช้าๆนะคนเยอะมากเลย สถานีรถไฟบางซ่อน บางซ่อน ข้างบนเลยจ้ะอยู่ข้างบนเลย คนเยอะเหมือนกันนะ มาแล้วเหรอ ต้องยืนไหมเนี่ย ยืน
บางซ่อน Station.
นี่ไงตรงนี้มีที่นั่ง อ๋อที่ สถานีเดียว ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมังกรนะคะ คนเยอะมากเลยเนาะ วัดมังกรนะคะเนาะ
นี่ก็ทำเป็นสไตล์สไตล์ไอ้
อันนี้ประตู
สิงคโปร์เหมือนวัดสิงคโปร์อ่ะ
อ๋อ เธอไปเที่ยว ตรงไหน เราก็จะเข้าไป
ทางที่สวย
อือหือ
ไม่เห็นหัวพาย
เห็น เห็น อือหือ คนเยอะมากเลย โทษนะคะ เยอะมาก อันนี้แหละ อืม สวยงามมาก
วางก่อน
ไปเอาหลายๆมุม อ๋อ นี่ ของเซ่นไหว้
นี่แก้ปีชง
อ๋อ อันนี้แก้ปีชง ใคร ใครปีชงก็มาแก้ตรงนี้ใช่ไหม โคมไฟนี่สวยมากเลย
เนี่ยไหว้ขึ้นก็ปัดอยู่นี่ไม่ได้ได้ไม่เจอ
ว่าแม่กวนอิม
อันนี้คือวัดมังกรนะคะ นี่เรามาเที่ยวกัน อันนี้ศาลเจ้าแม่กวนอิม หลายซอกหลายมุมเหลือเกิน อันนี้ศาลอะไร อันนี้อะไรอ่ะ
เชิญทำบุญถวายภัตตาหารตลอดปี ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์สิริมงคล ติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ We would like to invite everyone to join the
อ่า
详细流程请与龙莲寺联络处联系。
อืม <laughs>
เชิญทำบุญถวายภัตตาหารตลอดปี ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์สิริมงคล ติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ เชิญทำบุญถวายภัตตาหารตลอดปี ก่อเกิดความอุดมสมบูรณ์สิริมงคล ติดต่อห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
เราก็จะได้ออก จากวัดแล้ว แต่มันมีหลายซอกหลายมุมมากเลย ฝั่งนี้ก็ยังมี ยังไม่หมดนะเนี่ย นักท่องเที่ยวมาเยอะมากเลยเนาะ คนเยอะเหมือนกันนะ
คนเยอะเหมือนกันน้อยเลยยังเช้า
เหรอ
ของไหว้
โอ้มันเยอะกว่านี้อีก นี่มันยังเช้าอยู่เนาะ
ก็ที่มันมาลองอินเดียมันเป็นแหล่งผลิต
สูงมากเลย อืมแล้วก็เดินต่อไป ไปสนามชัยต่อนะคะ ไหน เราขึ้นรถไฟ ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย โอ้เก้าโมงแต่ว่าคนเยอะมากเลยในวัดบางกอกเนาะ ไปสนาม สนามสนามชัยต่อใช่ปะ หน้ายังสวยอยู่ คนเยอะมากเลย ต้องต่อยรถไหม อาจจะออกแล้วจ้า
ผู้โดยสารต้องใช้บริการเป็นจำนวนมาก อาจต้องใช้เวลารอคิวนานกว่าช่วงเวลาปกติ ผู้โดยสารสามารถซื้อบัตรโดยสารล่วงหน้า หรือเตรียมเงินในบัตรโดยสารเพื่อที่จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติ หรือที่
คนเยอะมากเลย คนเยอะมากเลย ผลิตภัณฑ์อะไรเนี่ย
รู้เลยว่ามิวเซียมสยามไปเดินทางนี้วัดโพดีกว่า
มิวเซียมสยาม ปิดจ้า เราก็จะเดิน ไป
ทางเข้าวัด เขาห้ามเอาน้ำเข้านะ เข้าเอง ขอบคุณค่ะ กำลังหิวพอดีขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ฟรีค่ะ ฟรี มีใจดีเนาะ แจกน้ำฟรีค่ะ
เก็บไปสักห้าบาท
อือฮึ แต่กระเป๋าก็ หนักนะเนี่ย เดินไปค่ะ ถึงไหนแล้วเนี่ย
อามาล่าเอ้ยถึงไหนแล้วอยากกลับบ้านแล้ว
ไม่ ไม่รู้ว่ามันอยู่เขตไหน
อยากกลับบ้านแล้ว
มันงงไปหมดแล้ว ไม่ได้มากรุงเทพโดน <laughs>
เราไปวัดโพข้างหน้าวัดพระแก้วสนามหลวง
อ๋อ ว่าเล็กคุ้นๆอยู่ นี่มันอะไรอ่ะ
โอ้สนามเลย
นี่ตจอมแหลมๆเนี่ย
แต่สวน สวนเจ้าเชษ เฮ้ย
โอ้ยนี่ กางเกงช้างอ่ะลืมดูเลย
จริงๆวันนั้นสิบเจ็ดวันที่เจ็ดเนี่ยจะใส่ไปแล้วแต่ว่า
อันนี้วัด โอ้ย วัดนี่แต่แบบ นี่เราจะเดินเที่ยววัดอย่างเดียว อ๋อ วัดประจำ วัดประจำวันเกิดจำนั่นน่ะ อ๋อนี่ไง สนามหลวงถึงแล้ว
เห็นดูดูโหนกระแสไหมคะ
อืม โอ้ แวะแวะ ปีนั้นเรานะตาดีเขาบอกผ่านเลย
พี่เคยเป็นเลขาท่าน
เหรอ
คนอุบลบ้านเดียวกัน
อืม สมเด็จอะไร
สมเด็จสมเด็จพระมหาธีราจารย์ คนเขื่องใน เป็นเจ้าวาด
อยู่นี่เหรอ โอ้
ไม่ได้ดังอย่างที่หวังนะ
วัดอะไรอ่ะ
โอ้เอ้า
วัดโพ อันนี้เหรอวัดโพ ยังไม่เคยมานะวัดโพน่ะ จริง เดินให้มันรอบวัดนะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะ คลิปนี้จะยาวหน่อยนะคะเพราะว่าจะเดิน นี่วัดโพนะคะวัดโพวัดโพ ดอกอะไรสวย
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบท
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบท
คือเว้นจาก
ไหว้ไม่ได้นะคะ
สิกขาบท
เจ้าอยู่หัว
คือเว้นจากการทำสัตว์ที่มีชีวิตให้ตกล่วงไป
อืม
ด้วยกาย
เว
เทวดาเจ๊
ระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มาแล้วจ้ามาถึงแล้วเรือวัดโพ
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบ
มาถึงวัดโพแล้วจ้
ท
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบท
า
คือเว้นจากถือเอาพัสดุ
เข้าไปไหว้พระในโบสถ์ก่อน
คือเว้นจากถือเอาพัสดุ
ต้องต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ
อันบุคคล ต้องห้าม
อันบุคคลอื่น เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบท
ข้าพเจ้าสมาทานสิกขาบท
คือเว้นจากวาจาที่กล่าวเท็จไม่จริง
คือเว้นจากวาจาที่กล่าวเท็จไม่จริง
ล่อลวงผู้อื่น
ล่อลวงผู้อื่น
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรม